สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบแข่งขันของสมาคมคณิตศาสตร์ ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อสอบระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คำถามข้อที่ ยี่สิบ กำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ สอง by สอง เนี่ยสมาชิกก็เป็น สอง หนึ่ง ลบสอง ลบหนึ่ง I เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ สอง by สอง สมมุติ K เป็นจำนวนเต็มบวกที่สอดคล้องกับสมการ i บวก เก้า เอ ทั้งหมดยกกำลัง เก้าสิบเก้า เท่ากับ i บวก k คูณ a กำลังสอง จงหาผลบวกของเลขโดดทั้งหมดของ k เมื่อเขียนในเทอมของเลขฐาน สิบ a กำลังสองเนี่ยสอง หนึ่งนี่สองลบสองเนี่ยสี่ลบสองเหลือสองเนี่ยสอง หนึ่งอันนี้หนึ่งลบหนึ่งเนี่ยสองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งเนี่ยลบสองลบหนึ่งคูณกับตัวนี้ก็เป็นลบสี่บวกสองเหลือลบสองถัดไปลบสองลบหนึ่งคูณกับตัวนี้ก็เป็นนะลบสองบวกหนึ่งได้ลบหนึ่งย้อนกลับมาเป็น a ตัวเดิมนะแปลว่า a กำลังสองก็คือ a เพราะฉะนั้น i บวก k คูณ a กำลังสองก็คือ i บวก ka i บวกเก้าคูณ a ยกกำลังสองก็กระจายตามปกตินะ เก้า เอ กำลังสองก็เป็น แปดสิบเอ็ด เอ กำลังสองเนี่ยคล้ายๆกับนักเรียนม.ต้นน่ะนะสองหน้าหลังนะหลังกำลังสอง i กำลังสองก็คือ i a กำลังสองก็คือ a นะได้เป็น i บวก เก้าสิบเก้า a ยกกำลังสามบ้างนะนึกถึงสูตรที่เรียนกันในชั้นม.ต้นเลยนะเก้ากำลังสาม a กำลังสามนะถัดไปก็นะสามคูณนะ เก้า เอ กำลังสองแล้วคูณ i กำลังหนึ่งถัดไป i กำลังสองนะคูณสามคูณ เก้า เอ สูตรนักเรียนม.ต้นเลยนะการกระจายนะ a บวก b กำลังสามนะนะแต่ตอนนี้เป็นเมทริกซ์แค่นั้นเองนะนึกถึงสูตร a บวก b กำลังสามได้เลยนะตัวบนนี่ก็ a บวก b กำลังสองกระจายไปนะ A กำลังสามมันก็ลดกำลังมานะ A กำลังสองคือ A พอ A กำลังสองอีกทีก็เหลือ A เฉยๆ A กำลังสองก็ A นะ I กำลังสองก็เอกลักษณ์หายไปเลยนะนี่หายไปเลยเหลือแต่ A I กำลังสามคือ I รวมแล้วก็เป็น I บวก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคูณ A ก็คือพันลบหนึ่งแหละนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคือพันลบหนึ่ง หนึ่งพันก็คือสิบกำลังสาม สิบกำลังสามลบหนึ่งนะ ถ้ายังไม่กล้าใช้ in the same way นะก็ยกกำลังสี่ ก็นึกถึงสูตรมอต้นนะ a บวก b กำลังสี่กระจายไป ถ้ายังไม่กล้าใช้ in the same way ก็นะกำลังห้านะ หมดเวลาก่อน นะต้องตัดสินใจแล้วนะ i บวกเก้า a ยกกำลัง n นะก็คือ i บวก สิบกำลัง n ลบหนึ่งคูณ a a นะ a กำลังสองตัวเดียวกันนะพิสูจน์ไว้แล้วนะ แทนค่า n เป็น เก้าสิบเก้านะ เพราะ k ในที่นี้ก็คือ สิบ ยกกำลัง เก้าสิบเก้าลบหนึ่ง k ก็คือ สิบ ยกกำลัง เก้าสิบเก้าลบหนึ่งก็แปลว่านะมีเลขเก้าเรียงติดกันทั้งหมด เก้าสิบเก้า ตัว นะผลบวกของเลขโดดก็คือ เก้าคูณเก้าสิบเก้า แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นำไปเติมคำในช่องว่างได้เลยนะ พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ